สวัสดีครับ มาพบกับเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพามาดู item ที่แบบว่าสุดจี๊ดของลูกค้าเลยครับ สติ๊กเกอร์แต่ละคันนี้ไม่เหมือนใครเลยนะครับ วันนี้เราจะเล่ากันแบบจุกๆ อิ่มๆกันเลย ไป ในเรื่องราวของรถบ้านนะครับ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของตัวรถบ้านเลยนั่นคือลวดลายของสติ๊กเกอร์ และสิ่งสำคัญเลยนะครับ ลูกค้านะครับได้มีส่วนร่วมในการออกแบบด้วยนะครับ ตามจินตนาการของลูกค้าเลยนะครับ และเราเนี่ยครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในการออกแบบสติกเกอร์นะฮะวางสเกลให้ลูกค้าเพื่อที่จะมา wrap ในตัวรถจริงๆนะครับรูปแบบของสติกเกอร์นะครับที่เป็น standard เนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของตัวรถบ้านเรานะครับในนามของ CARRYBOY Motorhome ก็คือจะเป็นสี แดงขาวดำนะครับ หรือลูกค้านะครับต้องการปรับเปลี่ยนรูปแบบตามจินตนาการของลูกค้าเองก็ได้นะครับ แล้ววันนี้นะผมมีตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เอามาแบบว่ายั่วๆให้ลูกค้าดูนะครับนะครับ เปิดหัวมาคันแรกเนี่ยลูกค้านะครับใช้โมเดลคันเล็กๆ แล้วออกแบบลวดลายสติกเกอร์มานะครับแล้วส่งมาให้เรา พี่ผู้ชายต้องต้องการเซอร์ไพรส์แฟนนะครับเพราะว่าอยากได้สติกเกอร์เนี่ยครับที่ wrap ในโมเดลเนี่ยเอามาขึ้นคันใหญ่จริงๆนะครับซึ่งเป็นสไตล์แบบว่าท่องเที่ยวนะครับนะครับมีภูเขานะครับแล้วก็มีเข็มทิศในการท่องเที่ยว จากโมเดลคันเล็กๆนะครับสู่ความเป็นจริงนะครับ แล้วทีมงานออกแบบมาได้สวยมากลงตัวมากเลยนะครับผมต่อไปคันที่สองเลย ลูกค้ามีลูกชายสองคน ก็ต้องการความแข็งแกร่งยังไงก็ต้องมีภูเขาทะเลทรายไปเลยนะครับ แต่ว่าคุณแม่บอกยั้งไว้ก่อน คุณจะมาแบบแข็งๆเลยไม่ได้นะครับ ต้องออกแบบยังไงอะให้มาลงตัวระหว่างลูกทั้งสองกับคุณแม่นะครับ ให้เป็นลายเส้นที่สำคัญเลยเนี่ยออกแบบมาปุ๊บถูกใจทั้งลูกชายทั้งสองกับคุณแม่ด้วยคันที่สามนี่เมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ลูกชาย อันนี้ลูกสาวสองคนทำยังไงล่ะ ลูกสาวต้องการมีทั้งตัวรถบ้าน มีภูเขา มีเครื่องบิน มีจักรยานทุกอย่างที่ลูกๆชอบนะครับ เอามาแปะให้เต็มบนตัวรถเลย ทีมดีไซน์เราเนี่ยหัวปั่นเลย เพราะว่ารถบ้านเนี่ยครับที่แปะบนตัวรถเนี่ยตัวรถบ้านก็ต้องมีลายด้วย เราก็เลยก๊อปปี้ลายใหญ่มาลงลายเล็กนะครับ ออกมาน่ารักลงตัวที่สำคัญเลยน้องๆสองสาวเห็นตัวรถแล้วเนี่ยชอบมากเพราะเป็นสติกเกอร์ที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนออกแบบไว้ คันนี้ผมบอกเลยว่าดุดันแข็งแกร่งลูกค้านะครับ ชอบเที่ยวเชิงอนุรักษ์สไตล์ซาฟารีเลยนะครับ รถคันนี้ต้องเข้าป่าครับ ไปดูอะไร ดูช้าง ดูยีราฟนะครับ เสือสิงห์ยังไงก็ต้องมีที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็เลยบอกลูกค้าว่าให้ใส่คิ้วล้อสีดำเข้าไปด้วย จะยิ่งดุดันแข็งแกร่งโอ้โหคันนี้สุดยอดจริงๆ คันต่อไปนะครับ มุ้งมิ้งจุงกิ้งน่ารัก ลูกค้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเกษียณแล้วอยากท่องเที่ยว แต่ สิ่งที่ลูกค้าจดจำได้ก็คือ วันที่ลูกค้าเจอกันครั้งแรกนะครับ อยู่ที่เกาะช้าง ลูกค้าส่งโปสการ์ดที่เกาะช้างมาให้ผมนะครับ ว่าเนี่ยเขาเป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาเจอกันนะครับ และจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปขอกันแต่งงานที่เกาะช้างอีกนะครับผม ผมก็เลยเอารูปโปสการ์ดนะครับ มาทำสีใหม่นะครับ ปรับแสงใหม่นะครับ wrap ให้ลูกค้าเลยนะครับ เพิ่มสีสันเข้าไปนะครับ ลูกค้าบอกว่าวันแรกที่มาเห็นรถเนี่ยนึกถึง สามสิบ ปีที่แล้วเลยครับ ผมเห็นรอยยิ้มแล้วผมก็มีความสุขตามไปด้วยเลยนะครับ กับคันนี้ นี่คันนี้สุดยอดช่วงล่าง สองแสน แข็งแกร่งบึกบึน แต่ลายข้างนอกมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง คันนี้นะครับ ลูกค้าทาสแมว ไม่รู้จะเอารูปอะไรงั้นเอารูปแมวแล้วกัน ผมก็เลยจัดรูปแมวให้เลย เนี่ยครับ หน้าแมวเต็มคันเลย เห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ ไปเที่ยวกอเซโลมาแล้ว ขนาดรถโฟร์วีลที่ไปยากยากนะครับผม นี่เป็นรถบ้านพิชิตยอดดอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววิวสวยมากๆ นี่แหละครับ ความรู้สึกของรถบ้านของเรานะครับ พาทุกท่านไปเที่ยวในจุดต่างๆ ที่คนอื่นไม่ได้ไป ที่คนอื่นจะต้องแบบว่าตื่นแต่เช้านะครับ รีบมาดูวิวสวยๆ แต่ถ้ามารถบ้านนะครับ คุณนอนรอได้เลย เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นนะ คุณได้เห็นความสวยคนแรกเลยนะครับ ในจุดท่องเที่ยวต่างๆคันต่อมานะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าเฮ้ยภูเขานั้นก็สวย ต้นไม้นี่ก็ดี เราอยากท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ลูกค้านี่เป็นชาวต่างชาตินะครับ อยากท่องเที่ยวเต็มที่เลย เราก็เลยจับแต่ละอย่างมารวมตัวให้เขา ลูกค้าบอกว่า โอ้ยงั้นเดี๋ยวเหมือนคนอื่น ขอคาดลายหน่อยได้ไหมอ่า ทีมดีไซน์เราก็จัดให้นะครับ คันนี้ลงตัวแน่นอน เพราะว่าเอาทุกอย่างความสวยทุกอย่างมารวมตัวในคันนี้เลย คันนี้นะครับ ลูกค้าเป็นนักวิ่งผมวิ่งกับเขามาแล้วนะครับ นักวิ่งขาดไม่ได้เลยครับ ภูเขา ผมก็เลยจัดมาเลย ภูเขาหนักๆเลยครับ มาเป็นลายคันนี้ ลูกค้าเห็นปุ๊บ พร้อมวิ่งเลย คันนี้นะครับ น่ารักมาก เพราะว่าลูกค้านะครับ มีสุนัขอยู่หนึ่งตัว รักมากเลย ซื้อรถบ้านเพราะว่าเวลาไปเที่ยวนะครับ น้องหมาขึ้นโรงแรมไม่ได้ ก็เลยแบบว่า เอ้ย ทำยังไงเราจะเที่ยวได้โดยที่แบบว่าพาครอบครัวไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซื้อรถบ้านเลยครับ แล้วก็บ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองก็คือชอบเที่ยวทะเล ชอบเที่ยวภูเขาที่สำคัญเลย เอาน้องหมาไปด้วย ก็เลยมีรูปพ่อแม่ลูกและน้องหมา นี่น่ารักไปเลย คันนี้นี่น่ารักกว่าอีก เพราะว่าลูกค้าเป็นทันตแพทย์ ต้องการบอกอัตลักษณ์ตัวตนของตัวเองว่าเราเป็นทันตแพทย์นะ ใครอยากดูแลฟันนะครับ มารถบ้านที่คันนี้ได้เลย ปรึกษาท่านทันตแพทย์ได้เลยนะครับ แฟนลิเวอร์พูลต้องภูมิใจนะครับ เมื่อได้เห็นรถบ้านคันนี้ สติ๊กเกอร์ลายเนี้ยเนี่ยลูกค้าพี่ผู้ชายนะครับ ชอบมากที่สุดเลยคือลิเวอร์พูล คุณแฟนก็เลยจัดให้บอกว่ากระซิบเซลล์มาเลยนะครับว่าขอลายลิเวอร์พูลได้ไหม จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เลยนะครับ พอพี่ผู้ชายมาเห็นปุ๊บ แกบอกเลย พวกแมนยูเชลซีอ่ะอยู่ที่ไหน ตามมาได้เลยนะ ไม่ทันไรครับ ลูกค้าแมนยูก็ไม่ยอมนะครับ จัดหนักๆอีกเหมือนกัน ตามมาติดๆเลยครับแมนยูนะครับ ซึ่งอันนี้หม่อมพงก็แมนยูเหมือนกันครับ เขาบอกว่าต่อให้ช้ำใจแค่ไหน แต่เราก็ยังมีถ้วย คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับรักหลานมากหลานมีสองคน ก็อยากได้รถที่แบบว่าบ่งบอกว่าคันนี้ซื้อให้หลานเพราะอยากพาหลานไปเที่ยว ผมก็เลยบอกงั้นส่งรูปหลานๆมาให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ พอออกแบบมาปุ๊บลงตัวมากเลย มีความน่ารัก เราใส่ความเป็นการ์ตูนเข้าไปในตัวภาพด้วยนะครับ เลยออกมาน่ารักจริงๆ ลูกค้าคันนี้นะครับ ลูกลูกชายกับลูกสาวเนี่ยชอบมากเลยรถบ้าน อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขับรถบ้านไปรับที่โรงเรียน สไตล์ของลูกสาวนะครับก็อยาก มีความเป็นญี่ปุ่นนะครับ เราก็เลยจัดสไตล์ญี่ปุ่นให้ไปนะครับ และที่สำคัญเลยลูกค้าก็บอกว่า ลูกชายอยากขับเครื่องบินนะครับเราก็ใส่เครื่องบินเข้าไปด้วย ลูกสาวล่ะ ลูกสาวชอบปั่นจักรยานแล้วก็ใส่จักรยานไปด้วย คันนี้ออกมามุ้งมิ้งน่ารักมาก ๆ เลยครับผม คันนี้นะครับอาม่านะครับ อยากไปเที่ยว ที่ที่อาม่ายังไม่เคยไปก็คือภูกระดึง ก็เลยส่งรูปภาพมาให้กับผมว่าขอตรงนี้เลยนะ รูปต้องเป็นผาลมสักเท่านั้น ผมก็เลยจัดให้เลยครับคันนี้เนี่ย ภูกระดึงผาลมสักนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปเต็มนะ มีความน่ารักมาก เพราะว่าอาม่าเป็นคน request เองว่ารถคันนี้เป็นรถของฉัน สติกเกอร์ฉันต้องออกแบบเองเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะ ผมจะมีภาพรวมนะครับว่าลูกค้ารถบ้านเขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ผมจะประมวลภาพให้ดูเลยว่าความสุขของลูกค้าในการใช้รถบ้าน CARRYBOY Motorhome เป็นยังไง ลูกค้าท่านใดนะ สนใจรถบ้าน CARRYBOY และอยากได้สติกเกอร์แบบแปลกๆ มีความเป็นตัวเองนะครับ เอาจินตนาการตัวเองลงมาลงในรถบ้านได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณโทรมาเท่านั้นเอง ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 เซลแม็ก เซลน้องเกดหม่อมพง รอทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อเงินสดนะครับ เรามี CARRYBOY Leasing รองรับให้ท่านอยู่นะครับ เพียงแค่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย สามจุดห้า สี่ ปี หรือว่าลูกค้าอยากผ่อนยาวกว่านั้นปรึกษาเซลล์ได้ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ ต้องลาไปแล้ว ไปดูวิวสวยๆกันเลย
Carryboy, the name of quality and design.